สวัสดี สบายดี ประเทศลาว แก่งผาไดนะเนาะเจ้าเนาะ สุดเขตประเทศไทย ผาไดเวียงแก่น เจ้า สวัสดีเจ้า ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเลยนะเจ้า ต๋อนนี้ Aoyaoy ก็จะย่างขึ้นไปจุดชมวิวดอยผาตั้งนะเนาะเจ้าเนาะ มาเจ้า เฮาขึ้นไปตวยกั๋น ทุกท่านเจ้า ต๋อนนี้เฮาก็ย่างไปตี้เปิ้นจุดชมวิวดอยผาตั้งนะเจ้าเนาะ เฮาจะย่างขึ้นไปดอยปู๊นนะเจ้า โอ้ อิดแล้วนะเจ้า ต๋อนนี้เนาะ นี่เจ้า ต๋อนนี้เปื้อนลุงฝรั่งก็มาแอ่วหาลุงฝรั่งตี้บ้านเฮา นี่นะเจ้า มีหลายตางนะเจ้า ตี้จะขึ้นไปผ่อเนาะ มีหลายตี้เจ้า จุดชมวิว เจ้า เฮาอยู่ตี้ดอยผาตั้งนะเนาะเจ้าเนาะ จุดชมวิวตี้ดอยผาตั้งนะเจ้า โคตรอิดเลยนะเจ้า เจ้า ผ่อลงไปนี่ก็เป๋นลาวแล้วนะเจ้า สวัสดี สบายดี ประเทศลาว เจ้า ปู๊นเจ้า แม่น้ำโขง นี่หันก่อ ต๋อนนี้มันเป๋นหมอกนะเจ้า หันบ่ชัดเนาะ เจ้า ต๋อนนี้เฮามาชมบรรยากาศแม่น้ำโขงนะเจ้า ตี้จุดชมวิวตี้ดอยผาตั้งนี่นะเจ้า
Ich glaube, dass es wird. Nein, das fällt gleich ab, wenn wir schmeißen.
ก็บ่ค่อยหันนะเนาะเจ้าเนาะ เพราะว่ามันเป๋นหมอกนะเจ้า เป๋นหมอกอะหยังบ่ฮู้เจ้า เป๋นหมอกควันก่อ ไปทุกท่านทุกคนเจ้า เฮามาพิชิตดอยผาตั้งกั๋นนะเจ้า โดยก๋านขึ้นไปจุดชมวิวอันนี้นะเจ้าเนาะ นี่เจ้า หื้อเปิ้นขึ้นก่อน เฮาจะตวยก้นไปนะเจ้า ถ่ายวิดีโอไปตวยก้นไปกับเปิ้นนะเนาะเจ้าเนาะ ขึ้นไปกับลุงฝรั่งนะเจ้า กับเปื้อนลุงฝรั่งตี้มาแอ่วหาเฮานะเจ้า อู้ อิดขนาดเลย นี่เจ้า เฮามาชมดอยบรรยากาศ ชมบรรยากาศแถวดอยผาตั้งนะเจ้า ต๋อนนี้นะเนาะเจ้าเนาะ ดอยปู๊น จุดชมวิวปู๊นยังบ่ได้ขึ้นไปเตื้อนะเจ้า เฮาย่างมาตรงนี้กั๋นนะเจ้า ตะกี้ไปตรงนี้กั๋นนะเนาะ เจ้าเนาะ ต๋อนนี้ก็ขึ้นบันไดมา นี่นะเจ้า แล้วก็จะขึ้นไปดอยนี่กั๋นนะเจ้าเนาะ ไปเจ้า ขึ้นกั๋นไปแหม จุดชมวิวเนิน 102 นะเจ้า ตรงนี้ก็เป๋นจุดชมวิวแหมตี้ของดอยผาตั้งนะเจ้า
Was heißt es? 102 Stufen.
Name von die hier, Viewpoint hier. จุดชมวิวดอยผาตั้งนะเจ้า
Da hast du rumlaufen können, so wenig Wasser.
นี่เจ้า จุดชมวิว 102 นะเจ้า เฮามาอยู่กั๋นตรงนี้นะเนาะเจ้าเนาะ ต๋อนนี้นะ เฮามาผ่อบรรยากาศประเทศลาวนะเจ้าเนาะ ลุ่มนี่นะเจ้า เดี๋ยวมาผ่อกั๋นเจ้า นี่นะเจ้าทุกท่านทุกคน นี่หันก่อเจ้า ตรงลุ่มปู๊นนะเจ้า ก็เป๋นประเทศลาว มันก่อเจ้า หันก่อเจ้า เปิ้นแป๋งตางขึ้นดอยไปปู๊น จัดตางดีขนาดเลยนะเจ้า ลาดยางเนาะ ปู๊นก็เป๋นแม่น้ำโขงนะเจ้า หันบ่ค่อยชัดเลยนะเจ้า มันเป๋นหมอกนะเนาะเจ้าเนาะ
Komm, lauf. Doch filmen muss nicht.
ย่างลงดอยกั๋นนะเจ้าทุกท่านทุกคน เมื่อตะกี้เฮาก็ขึ้นไปตี้จุดชมวิวเมื่อตะกี้นะเจ้าเนาะ ก็ประเทศลาวกั๋นนะเจ้า ต๋อนนี้เฮาก็เดินลงจากจุดชมวิวไปกั๋นต่อนะเนาะเจ้าเนาะ ย่างปิ๊กนะเจ้า ย่างปิ๊กกั๋นนะเนาะเจ้าเนาะ ไปเนินจุดชมวิวตรงนั้นต่อนะเจ้า แต่ลุงฝรั่งเปิ้นบ่ไปเจ้า ปอละ ปิ๊กดีกว่านะเจ้า ปาลุงฝรั่งมาพิชิตดอยผาตั้งนะเนาะเจ้าเนาะ กับเปื้อนลุงฝรั่งนะเจ้า เดินปิ๊กกั๋น เดินปิ๊กกั๋น เดินลงดอยปิ๊กกั๋นเนาะ Komm, weiter, weiter, nicht lang so.
Nächstes Mal weiß es.
Ja, weißt du, das Zeug, das rutscht immer. Und dann musst du gucken, dass du zum Stoppen kommst.
เจ้า ลุงฝรั่งจ่มอะหยังเจ้า จ่มเกี่ยวกับรองเท้าอะหยังบ่ฮู้ของเปิ้นนะเจ้า เอาย่างไป ย่างไป บ่ต้องจ่ม
So.
ต๋อนนี้เฮาก็ลงจากดอยตี้ผาตั้งลงมาตรงบริเวณตี้ร้านขายของ แล้วก็จะไปตี้จอดรถนะเจ้า แล้วเฮาก็จะไปกั๋นต่อนะเนาะเจ้าเนาะ
เพิ่งมาไม่เย็น
เปื้อนลุงฝรั่งกระหาย
ชิมไวน์ไหมคะ
ฮ้อนนะเนาะเจ้าเนาะ อากาศ เจ้า ทุกท่านทุกคนเจ้า ต๋อนนี้อ่อยๆ กับลุงฝรั่งกับเปื้อนลุงฝรั่งนะเจ้า ก็ปากั๋นมาแอ่วตี้แก่งผาไดนะเนาะเจ้าเนาะ ตี้เดินไปตรงโน้นก็เป๋นเขตลาวแล้วนะเจ้า เป๋นเขตประเทศลาวนะเนาะเจ้าเนาะ นี่นะเจ้า แม่น้ำโขงจากเชียงแสนมาเถิงนี่ก็สิ้นสุดตี้แก่งผาไดนะเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็ล่องไปก็เป๋นประเทศลาวแล้วนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นตี้สิ้นสุดแม่น้ำโขงของภาคบ้านเฮานะเนาะเจ้าเนาะ ตี้แก่งผาไดนี่นะเจ้า ต๋อนนี้อ่อยก็มาชมบรรยากาศนะเจ้าเนาะ แถวแก่งผาไดนะเนาะเจ้าเนาะ นี่เจ้า ทุกท่านทุกคนเจ้า อันนี้ก็อ่อยๆ ก็มาเป๋นครั้งแรกในชีวิตของอ่อยๆ เลยนะเจ้า นี่เจ้า ชมบรรยากาศเจ้า
Aber die Straße hat einfach auf,
Ja, ja, und auch kein Hinweis, weißt du,
ja, gar nichts.
นี่เจ้าก็ปาลุงฝรั่งกับเปื้อนลุงฝรั่งมาแอ่วกั๋นตรงนี้นะเจ้า
Der ist auf jeden Fall der
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
Ich glaub, findet sie ja, glaub selber.
<laughs> เดี๋ยวเราจะลงเดินไปตังลุ่มปู๊นนะเจ้าเนาะ ไปดูบรรยากาศตี้แก่งผาไดตรงนี้นะเจ้า ไปกั๋นเลยเจ้า เดินกั๋นไปเนาะ Komm. Ist hier ist schön, ne? นี่ทุกท่าน ดอกไม้ ดอกคำปูจู ดอกขนไก่ งามงามเจ้า มาผ่อแม่น้ำโขงกั๋นนะเจ้า ตี้แก่งผาไดนะเนาะเจ้าเนาะ นี่นะเจ้าทุกท่านทุกคน บรรยากาศต๋อนเดือนมีนาคมนะเจ้าเนาะ เจ้า นี่ก็เป๋นสุดเขตประเทศไทยของบ้านเฮาแล้วนะเจ้า ลายปู๊นก็เป๋นประเทศลาวแล้วนะเนาะเจ้าเนาะ นี่นะเจ้า ตรงนี้นะเจ้า ก็เป๋นประเทศลาวแล้วนะเจ้า แม่น้ำโขงล่องไปก็เป๋นประเทศลาวแล้วนะเจ้า บรรยากาศลมดีขนาดเลยเจ้า แดดฮ้อนแต่ว่าลมมาจะอี้ก็อากาศเย็นสบายนะเจ้าเนาะ อ้อยๆ ก็มาครั้งนี้ก็เป๋นครั้งแรกนะเจ้าเนาะ มาแอ่วแก่งผาไดนี่นะเจ้า บรรยากาศกะโคตรดีเลยเจ้า แก่งผาได นี่ลายปู๊นก็ประเทศลาวนะเจ้า นี่เจ้าทุกท่าน ลายดอยนี่ก็ประเทศลาวแล้วนะเจ้า ลายดอยลายเนินนี่นะเจ้า ชมบรรยากาศนะเนาะเจ้าเนาะ สุดเขตประเทศไทย ผาไดเวียงแก่น